ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปีนะครับ 3 ล้านบาทถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทนนะครับ 84,600 บาท เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ สลากออมสินพิเศษ 2 ปีลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาท ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ อายุสลาก 2 ปี สิทธิการถูกรางวัล 24 ครั้ง หน่วยละ 100 บาท ฝากครบ 2 ปีได้รับ 0.9 บาทต่อหน่วยนะครับ หรือร้อยละ 0.45 ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ 6 เดือน หักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ 2 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ฝากขั้นต่ำนะครับ 100 บาทหรือ 1 หน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ 2 ปี โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ ยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ 30 ธันวาคมนะครับ และเดือนพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเอง แล้วก็จุดหยุดจะจำหน่ายในวันที่ออกรางวัล การรับรางวัล โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลักหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัล ควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้น ดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ 3. รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน 3 คน 4. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 30 ล้านบาท รางวัลที่ 2จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3จำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 4จำนวน 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5จำนวน 15 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 800 บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอัตราดอกเบี้ยครบอายุนะครับ ฝากครบ 2 ปี ได้รับดอกเบี้ย 0.9 บาทต่อหน่วยนะครับ หรืออัตราดอกเบี้ย ต่อปีคือ 0.45% ต่อปี เวลาถอนคืน จะได้รับนะครับ 100 บาท 90 สตางค์นั่นเองนะครับ สามารถที่จะดูการออกรางวัลนะครับ ถ่ายทอดการออกรางวัลได้ นะครับในวันที่ 1 ของเดือนโดยถ่ายทอดผ่านออนไลน์นะครับตั้งแต่ 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 10 นาทีนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 3 ล้านบาทจะรับ 30,000 หน่วย 30,000 หน่วยนั้นนะครับการันตีถูกเลขท้าย 4 ตัวเลขละ 800 บาทจำนวน 3 หมายเลขด้วยกัน 800 คูณ 3 ก็ 2,400 บาทนะครับ ได้รับแน่นอนนะต่องวด 2,400 บาทคูณ 24 งวดก็ 57,600 บาทนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ 100 บาท 90 สตางค์คูณ 30,000 หน่วยเท่ากับ 3,027,000 บาทรับไปเลยนะครับถูกรางวัลทุกงวดงวดละ 2,400 บาทคูณ 24 ก็ 57,600 บาท 3,027,000 บาทบวก 57,600 บาทเป็น 3,084,600 บาทเฉพาะผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ย 27,000 บาทแล้วก็ถูกรางวัล 57,600 บาท รวมเป็น 84,600 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับและกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปต่อไปกับตัวซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีจะได้ผลตอบแทนโดยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง